วัสดีครับ มาพบกับองค์แม่จิมินะครับ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานีหวยเพื่อคนไทยวันนี้คนไทยคงจะยินดีปรีดานะครับ ที่ได้ออกไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง แล้วก็สมปรารถนาในสิ่งที่คุณต้องการนะครับ ก็เพจนี้ช่องนี้เป็นช่องที่เกี่ยวกับหวยเนาะเราก็จะใช้ตัวเลขจากทุกๆสิ่งนะครับ เราจะไม่มีเรื่องของการเมืองมาข้องเกี่ยวนะครับผม ก็ระวังในเรื่องของการคอมเมนต์ด้วย แต่อย่างหนึ่งเนาะผมอยากจะพูดในฐานะที่เป็นหนึ่งคนที่ได้ไปออกสิทธิ์ใช้เสียงของเราว่าประชาธิปไตยคือความเท่าเทียมกัน ในเมื่อคุณยึดมั่นถึงความเท่าเทียมกัน เมื่อผลมันออกมาอย่างไร คุณจะแพ้หรือคุณจะชนะ อย่าไปบูลลี่กับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ เพราะว่าวันนี้ทั้งวันเนี่ยผมก็ดูตามเพจต่างๆ ดูคลิป ก็ feed ไล่สกรีน feed ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะเวลาเราแบบว่าเข้าท่องเว็บอะผมจะเห็นหลายๆเพจเลยเนาะ เหมือนออกมาบูลลี่ออกมาย่ำยีอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ เขาไม่ได้โง่นะครับอืมเขาไม่ได้โง่นะครับ แต่เขาไม่ได้เลือกพรรคที่คุณต้องการเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ฝากไว้เนาะอาจจะนอกเรื่องนิดนึง แต่ว่าคนไทยด้วยกันในเมื่อเราบอกว่าประชาธิปไตยคือหนึ่งสิทธิ์เท่ากับหนึ่งเสียงเท่ากับเสียงของคนอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะเลือกอะไร เป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาจะเลือกอะไรมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา เขาจะมีเหตุผลอะไรก็เป็นเหตุผลของเขานะครับ อย่าไปบูลลี่กันนะครับ วันนี้ เราก็มาดูกันแล้วกันเนาะ นะครับ อันนี้ฝากไว้นะครับ เพราะผมเห็นแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ย อืม ตามนั้นแหละ ฉันเลือกแล้วแบบว่า ฉันไม่ได้พรรคที่ตรงนี้แล้วทำไม เออเธอได้แล้วเธอแบบว่ามาบูลลี่ฉันว่าฉันไม่เจริญเนาะประมาณนี้นะครับ มันไม่มันไม่ควรเกิดขึ้นอ่ะ เพราะว่าเขาก็เลือกด้วยสิทธิ์ของเขา คุณก็เลือกด้วยสิทธิ์ของคุณเนาะพูดกันก็จะยาวไปนะครับ เตือนเอาไว้แล้วกัน แต่สิทธิ์ของคุณ ในวันพรุ่งนี้จะมีหรือไม่ น่า ผมว่าสิทธิ์ของคุณจริงๆเนี่ยคุณต้องไปฟ้องร้องเนาะเพราะว่าเขาอั้นเยอะ สิทธิ์จากร้อยเปอร์เซ็นต์กลายเป็น กี่เปอร์เซ็นต์อะเนาะอั้นเยอะก็เหลือเปอร์เซ็นต์น้อยลง ถูกไหมประมาณนั้น โอเค ในงวดที่แล้วเนาะใครถูกบ้างยกมือขึ้นอ่าโอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้เยอะมากเลยอะเนาะเพราะว่าเราก็ถูกทั้งบนและล่างอืมเนาะอย่างที่บอกเนาะว่าคราวที่แล้วอ่ะเราบอกว่า อ่ามีวันเกิดของท่านท่านหนึ่งเนาะแล้วก็ท่านนั้นเนี่ยมีรหัสของท่านรหัสประจำตัวของท่านก็คือเก้าหนึ่งเก้านะครับเพราะนั้น ก็เลยบอกว่าเนี่ยต้องมาแน่นอนนะถ้าใครกลับไปดูคลิปโอ้โห เสียดายเนาะ ก็ถูกสองตัวไปถ้าแบบว่าเก้าหนึ่งเก้าเนาะเปลี่ยนอีกตัวหนึ่งเป็นศูนย์นะโอ้โหเรียบร้อยแล้วและแบบไม่น่าเชื่อว่าองค์แม่จิมินี่คือของเก่าองค์แม่จิมิ เก้าหนึ่งศูนย์ก็มาดูอีกทีหนึ่งเฮ้ย ลืมองค์แม่จิมิทำไมแอบแอบถูกแอบ เนาะบางทีเราก็บอกโอ้ไม่ถูกเลยงวดนี้ไม่ถูกงวดนั้นไม่ถูกปรากฏว่างวดนี้นางให้เก้าหนึ่งศูนย์อันนี้คือไม่ได้ทำอะไรเลยนะไม่ได้ต่อเติมเลยนะเนี่ยก็ตัวนี้เป็นเลขเก้าตัวนี้เป็น K แล้วก็เลยบอก K เป็นศูนย์ หนึ่ง สิบเป็นสิบ เก้าหนึ่งศูนย์เป๊ะๆเลยอ่ะเออแล้วอีกอันนึงคือผมก็ถูกข้างล่างด้วยก็เพราะว่าแม่นะแม่บอกว่าแม่เนี่ยฝันว่าขึ้นรถสายห้าหกอ่าเนาะก็ได้ประมาณนี้ทีนี้พอเราไปดูเนาะพอไปดูเทียบนะปีที่แล้วมันออกหกสี่สองศูนย์เก้าใช่ไหมครับมันก็จะอยู่ในดาวจรพวกนี้แหละเนาะ สองอยู่นี่เก้าอยู่นี่นะครับแล้วมีสี่ สี่ไม่อยู่อ่าเนาะสี่กับศูนย์ไม่อยู่พอจับนวางออกมาก็ได้อะไร ก็ ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เนาะแต่พอมาดูของปีนี้นะสองพฤษภาอย่างที่บอกว่าไม่จับอะไรมากมายเอาแค่ดาวจรกันละกันพอดาวจรปุ๊บอ่ามีเก้าอยู่ใช่ไหมหนึ่งตัวมีอะไรอีกมีศูนย์อยู่ตรงนี้อ่าสองตัวหนึ่งไม่มาเนาะหกกับห้าล่ะมีหกอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวห้าไม่เข้านะเพราะนั้นมันก็จะมีอะไรมีศูนย์ เนาะแล้วก็มีเก้า แล้วก็มีหก นะครับแล้วก็อืมเพราะฉะนั้นถือว่าดาวจรที่เข้ามาเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าดวงออกมาสามดวงก็โอเคนะ เพียงแต่ว่าเราจับคู่ให้มันถูกเท่านั้นเองถูกไหมครับประมาณนี้เนาะส่วนนวางก็มีอะไรมี มีเก้าเนาะไม่ใช่มีแปดมีแปดมีห้านะครับมีแปดมีห้าไม่เข้าเออมีห้าเข้าอยู่ตัวเดียวเนาะบางคนก็บอกนี่ไงพ่อหมอก็บอกแล้วว่าตรงเนี้ยห้าแล้วข้างบนก็มีหกเออเอามาเจอกันอะไรเงี้ยเนาะก็แล้วแต่ใครจะมองนะถือว่างวดที่แล้วเราเข้าเป้าทำความสำเร็จได้นะครับบนล่างเนาะจะไม่ถูกก็เพราะว่าไปติดอั้นนั่นแหละ นะครับอ่ะมาดูของปีนี้นะของงวดนี้สิบหกพฤษภานะครับผมสิบหกพฤษภาของปีที่แล้วออก หนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่งสองศูนย์หก นะครับมาจากอะไรครับ เราไปดูดาวจรกันดาวจรของปีที่แล้วเนาะก็มีสองมีเจ็ดมีเก้ามีหกมีห้ามีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นมีหนึ่งอยู่ มีสองเนี่ยเอาง่ายๆเลยเนาะศูนย์ หนึ่ง สองก็คือดาวจรสองตรงข้ามกันหนึ่งจบข่าวเลยเนาะมีหก หกอยู่นี่อ่าเห็นไหมเห็นไหมครับมองตามเนาะมีสองผมบอกว่าเราให้ดูไอ้ข้างบนเนี่ยง่ายๆเลยไม่ต้องไปคิดมากนะดูสองอยู่ตรงไหนเล็งตรงข้ามมันคือหนึ่ง ก็คือประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแล้วก็มาตรงข้างๆมันประมาณเนี้ยมันก็มีสองกับหนึ่งอยู่เนาะหกก็อยู่ตรงนี้พอดูนวางนวางก็ให้หกให้หนึ่ง ให้สอง ให้ห้าให้เก้าเออก็เข้าสามตัวเลยนะห้าก็อยู่ข้างหน้าเนี่ยเนาะเออถ้าสลับมาข้างหลังนี้ก็มีสิทธิ์ถูกนะเนี่ย เนาะเพราะว่าเราใบ้หกหนึ่งห้าหนึ่งหกเนาะปีที่แล้วนะครับประมาณนี้นะงั้นปีที่แล้วออกศูนย์หนึ่งสองศูนย์หกพอมาปีนี้เราก็บอกอ่ะงั้นก็ดูเนี่ยสองอยู่ตรงข้ามใครสองอยู่ตรงข้ามเก้าเนาะอาจจะออก สองเก้าเก้าสองก็ได้จริงไหมประมาณนี้นะครับก็อาจจะออกสองเก้าเก้าสองก็ได้หรือมันอาจจะออกอะไรอีกสองหนึ่งศูนย์สามเนาะสองหนึ่งศูนย์สามก็เป็นสามศูนย์ สองศูนย์ หนึ่งศูนย์อะไรแบบนี้ได้ไหมหรือว่าจะสลับกันเองก็ได้นะครับส่วนตัวนวางเนี่ยแปลกที่ตัวนวางกลายเป็นศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์เก้าหนึ่งเป็นของที่แล้วที่ออกมาเออเว้ยเนาะเป็นของที่แล้วที่ออกมาเพราะฉะนั้นก็จะมีคนอยู่คนหนึ่งเนาะเสี่ยเขาก็จะบอกว่าอาจารย์อาจารย์ลองวางของเดือนหน้าด้วยสิอ่าไปวางของเดือนหน้าด้วยสิเพราะฉะนั้นสิบหกพฤษภาเนี่ย เอ่อสิบเอ่อสองพฤษภาเนี่ยมาออกเป็นเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้ามาออกเป็นนวางของทางนี้ มาออกเป็นนวางของวันที่สิบหกพฤษภาเขาเลยบอกว่าเนี่ยมันอาจารย์มันจะต้องแบบว่าไปอีกงวดหนึ่ง <laughs> เขาบอกว่าให้ไปอีกงวดหนึ่งเพราะฉะนั้นงวดที่จะออกงวดหน้าก็คือหนึ่งมิถุนาเนี่ยถ้าเอาเลขของงวดหน้ามาออกวันนี้นะ เออมันก็จะเท่ากับมีสองมีเก้า โอ้เนาะมีสองมีเก้านะมีเจ็ด เออเนาะแล้วก็มีห้ามีสี่มีแปดใช่ไหมครับก็ก็เลยบอกว่าอาจจะมีเก้าสองหกสองเนาะ ห้า สองแปดอ่ะอันนี้ก็คือเราเอาแต่ในในในที่อยู่ในดาวจรนะครับประมาณนี้เนาะถ้ามันจะออกเนาะ แล้วก็ถ้าไปเอาในนวางมันก็จะเป็นศูนย์ห้าหกมันก็จะมีห้ามีหกอยู่ มีห้าศูนย์หกสองก็จะมีพวกนี้อยู่ห้าสองอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี้เรามาดูในงวดนี้เนาะในงวดนี้เนี่ยถ้าสมมติเราบอกว่าเราชอบเลขไหนเราก็จะชอบเลขสองเก้าก็ได้ เนาะสองเก้าก็ได้นะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นจากการที่แบบว่า เอ่อ นี่ครับเนาะอันนี้มันหมายถึงอะไรครับ อ่าก็สามศูนย์สองนั่นแหละก็คืออ่าส้มแลนสไลด์ใช่ไหมครับแล้วก็สามสิบสองเขตในกรุงเทพเนาะก็เราก็เลยเอาสามสิบสองหรือ วันที่ นายกคนนี้เป็นนายกคนที่สามสิบถ้าจำกันได้เมื่อเมื่อเมื่อตอนนายกคนที่ยี่สิบเก้ามันรู้สึกมันจะออกยี่สิบเก้านะ ถ้าจำไม่ผิดนะไม่รู้ใครใครจำได้เปล่าเพราะฉะนั้นก็เลยบอกเฮ้ย แล้วอันนี้คือผมมาใบ้ไว้ตั้งก่อนก่อนหน้าที่จะรู้ว่ามีเลือกตั้งแล้วก่อนหน้าที่จะรู้ว่า เอ้ยนายกคนที่สามสิบหรออ๋อ เพราะว่าเราไม่ได้สนใจเรื่องการเมืองเนาะเราก็เลยไม่รู้อ่ะแต่พอมาดูอีกทีนึงอ้าวเขาบอกว่านายกคนที่สามสิบเนาะสามสิบสองเขตเลือกตั้งแลนสไลด์สีส้มอ่าเพราะนั้นก็เลยแบบว่าเฮ้ยสามศูนย์สองก็สวยนะสามศูนย์สอง สามศูนย์สองเห็นป่ะหรือจะตัดสามศูนย์ เออก็ได้หรือจะตัดคุณตัดเองแล้วกันเนาะทีนี้อันนั้นก็คือชุดหนึ่งแต่แล้วเราไปดูไพ่เมื่อกี้เพิ่งจับขึ้นมาได้นะครับจับขึ้นมาได้เนี่ยเราบอกว่าไพ่ใบนี้ก็คือ The Emperor นะครับก็คือเลขสี่อยู่นี่ นะครับเลขสี่อยู่นี่และนี่ก็คือ The Lover โอ้โหได้ไพ่ใหญ่ทั้งคู่เป็นสี่หกเนาะส่วนอันนี้เป็นไพ่ดำอาจจะเป็นศูนย์ สี่หกศูนย์เออสี่หกศูนย์สวยไหมอ่ะ ไม่เข้าเลยนะ <laughs> มีศูนย์ตัวเดียวที่เข้าเนาะเพราะว่ามันออกไปแล้วมันก็จะมีสี่มีหกมีศูนย์ตัวเดียวเนาะก็ลองลองตามไพ่ดูก็ได้เนาะบาทหนึ่งสองบาทก็ตามตามไป <laughs> อะไรประมาณเนี้ยเนาะเฮ้ยไม่ได้ต้องพูดไม่ได้เดี๋ยวหาว่าเรา อืมสนับสนุนการเล่นการพนันไม่สนับสนุนการเล่นการพนันนะครับอืมเนาะประมาณนี้นะครับสี่หกศูนย์เนาะหรือสี่หกนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูสถิติกันนะครับสถิติที่ ผ่านมานะครับผมอ๋อวันที่สิบหกพฤษภานะออกอะไรเอ่ยออกแปดเก้าหนึ่งห้าสามนะครับหกพฤษภาปีหกสิบออกแปดเก้าหนึ่งห้าสามนะครับพฤษภาปีต่อไปออกหกสองเก้าสองศูนย์นะครับเห็นอะไรซ้ำไหมเสร็จแล้วสิบหกพฤษภาปีต่อไปห้าสองหกเจ็ดหนึ่งนะครับปีหกสามออกอะไรครับออกนี่นะครับศูนย์เก้าห้าสองสองนะครับปีหกสี่นะครับพฤษภาออกเจ็ดเก้าหนึ่งสี่ก็มีคนถูกนะครับเจ็ดเก้าหนึ่งสี่นะครับแล้วก็ปีที่แล้วนะครับสิบหกพฤษภาออกศูนย์หนึ่งสองศูนย์หกนะครับศูนย์หนึ่งสองศูนย์หกพอมาปีนี้เนาะเราก็เลยบอกว่าน่าจะออกอยู่แถวๆนี้นะครับก็คือสามศูนย์ห้าหก ห้าสองศูนย์ สามศูนย์สองและก็เก้าสองนะครับก็ให้อยู่ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะไม่ค่อยอยากให้เยอะเพราะว่าให้เยอะไม่ได้ใช่เรื่องการใบ้แล้วล่ะให้เยอะแปลว่าการหว่านแหแล้วล่ะนะแต่ที่นี่ใบหวยก็ให้ตัวเลขแค่ไม่กี่ชุดเนาะบางทีก็ให้แค่ชุดเดียวอ่ะอืมประมาณนั้นน่ะนะครับอ่าเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราก็จะได้สามศูนย์ห้าหก เก้าสอง ห้าสองศูนย์แล้วก็สามศูนย์สองทีนี้เราลองไปดูจิมมี่โมเดลสิ ลองดูจิมมี่โมเดลวันที่สิบหกพฤษภานะครับผมพอดีไฟล์มันใหญ่เกินไปเลยต้องตัดส่วนบางส่วนกราฟิกบางส่วนทิ้งไปนะครับเพราะว่าไฟล์มันใหญ่มันเปิดไม่ได้มันเปิดมาเป็น layout นะครับอ่ะสิบหกพฤษภาปีหกสิบนะครับเขาก็ออกแปดเก้าหนึ่งห้าสาม แปด แป ด เก้า หนึ่ง ห้า สาม มีหมดเลยนะอยู่ในนวางหมดเลยนะแต่อย่างนี้จับคู่ยากนะครับสองอยู่กับเก้าอยู่กับสามอยู่กับหนึ่งนะครับเพราะนั้นก็เลยออกสอง อะไรเอ่ย แปดหนึ่งแล้วก็สามอกกระจายกันอยู่กันแล้วก็ห้าเนาะก็ตัวเลขค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็ให้ดูนะเป็นแปดเก้าหนึ่งนะครับปีต่อมาออกหกสองเก้าสองศูนย์นะครับแล้วปีต่อมาก็จะออกอะไรครับออกเก้าหกสอง ห้าสองหกแล้วก็เจ็ดหนึ่งจะเห็นว่าห้าสองหก หกสองหก หกสองเก้า แปดเก้าหนึ่งมีเก้าทั้งหมดเนาะหกกลายเป็นเก้าประมาณเนี้ยนะเออเฮ้ นะครับส่วนไอ้ตัวนี้ก็มีนวางติดมามีนวางติดมาอยู่ตลอดสามตำแหน่งนะครับแล้วก็มีนวางติดมาสามตำแหน่งเลยนะจิมมี่โมเดลสามารถบอกขนาดนี้ได้นะครับแล้วก็พอปีหกสามออกศูนย์เก้าห้าสองสองมันมาอีกแล้วศูนย์เก้าห้าเนาะเก้า คือมันมีเก้ามีห้ามีสองมีหกอ่ะเนี่ยศูนย์เก้าห้าสอง ศูนย์เก้าห้าสองสองนะครับพอปีหกสี่ ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสี่เนาะห้าเจ็ดเก้ามันก็วนๆห้าเก้าเนี่ยวนห้าเก้าวนห้าเก้าอย่างเงี้ยแต่สลับไม่ให้น่าเกลียดแล้วก็ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หกเนาะโอ้ดูไหวพริบแบบว่า เดียงสามารถศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หกก็มาสัมพันธ์กับพวกนี้อีก นะครับมันก็ เลขชุดมันก็หมุนไปหมุนมาอะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้นพอสิบหกพฤษภาปีนี้เราก็เลยอ่ะเอาสองกับเก้าก็ดีนะ ประมาณนี้นะครับสองกับเก้าก็ดีแล้วถ้าเราดูสถิติขึ้นไปข้างบนเราจะเห็นว่า เอ่อเบอร์เก้าศูนย์หก เก้าศูนย์เจ็ด เก้าหนึ่งเก้า เอ่อศูนย์หนึ่งเก้าออกหมดแล้วนะครับออกหมดแล้วแต่แบบว่าไม่สะใจมั้ง <laughs> อะไรประมาณนี้ เนาะเพราะนั้นก็ <sighs> เราเลขอะไรดี <laughs> นะครับพอดูอย่างนี้ปุ๊บมันมีตัวซ้ำอยู่อ่ะเนาะมันมีตัวซ้ำอยู่ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสี่ ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หก อืม ดูยากนะประมาณนี้นะครับ เราก็เลยอ่ะกลับมาที่ตรงนี้ว่า เราก็ให้ประมาณนี้แหละนะครับเพราะว่าไม่แล้วเสร็จแล้ววันนี้เลขอั้นออกมาแล้วจ้าเก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์แปด เก้าหนึ่งห้า เจ็ดเก้า เก้าสองห้า เจ็ดสองเก้า ห้าหนึ่งสี่ เก้าศูนย์สอง สามห้าเจ็ด หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าหนึ่ง แปดสองแปดมีตรงกันเราไหมจ๊ะไม่มีเนาะสามตัว สามตัวมีเก้าศูนย์ เก้าศูนย์สองตรงกับสามศูนย์สองเนาะแล้วก็ห้าศูนย์สองกับห้า ห้าศูนย์สามเอ่อห้าศูนย์สอง ห้าสองศูนย์ก็ตัวเดียวกัน เนาะเพราะฉะนั้นก็จะมาตรงกับตรงนี้เนาะแล้วพอเห็นเขาอั้นอย่างเงี้ยไม่รู้เลยเลขมาจากไหนแต่เหมือนจะอั้นดัก เจ็ดเก้าห้าสอง เนี่ยเหมือนจะดักเจ็ดเก้าห้ากับเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าห้าสอง สี่ตัวแบ่งสามประมาณเนี้ยแล้วก็สองตัวออก ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด สอง สาม สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สาม ห้า สาม เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า เจ็ด เก้า เนาะ ศูนย์ ห้า คือเดือนนี้ที่เลือกตั้ง หนึ่ง สี่ คือวันเลือกตั้ง เออเขาบอก สิบสาม ก็คือเลขรถนายกคนเดิมอะไรเงี้ย เออโหยมัน พอมันมาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย หัวจะปวดเนาะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า คืออะไรไม่รู้ ยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามห้า สามเจ็ด สามห้าแปด คือมันดักเหมือนโดนดักไว้อยู่อะไร จะไปดักอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองดูแล้วกันว่าชอบตัวไหนเนาะ โดยส่วนตัวผมก็อาจจะแบบว่าชอบเนี่ย สามศูนย์สอง เนาะ เพราะว่าเราก็ สามสิบ ประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็ ห้าหก เนี่ยถามว่าจะกลับมาได้ไหม ก็กลับมาจากโมเดล ที่ผ่านมาก็คือจิมมี่โมเดล ห้าหก นะครับ ก็คือเหมือนกับเอา สิบหก พฤษภา แล้วก็ไปเอาช่วงของปีหน้ามามิถุนาที่บอกว่า ห้าหก อยู่ตรงเนี้ย เพราะว่าของเก่าเนี้ยออก ศูนย์หนึ่งเก้า ใช่ไหมครับ ศูนย์หนึ่งเก้า มาอยู่ตรงนี้หมดเลยทั้งยวง เพราะฉะนั้นปีนี้บอกว่า เออ มิถุนามันจะออก ห้าหก เอา ห้าหก มายืมก่อน เออ เนาะ เป็นทฤษฎีการดีเลย์ประมาณเนี้ย แล้วก็ที่เหลือก็ ดูยากนะเนี่ย <laughs> ดูยากนะเนี่ย เดี๋ยวขอดูอันนี้นิดนึงว่า หนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเจ็ด ห้าสอง อะไรมาเยอะสุด ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า เก้าศูนย์เก้า เก้าศูนย์หก ศูนย์หนึ่งเก้า เก้ามาติดสามงวด ห้า ไม่มาเจ็ด เจ็ดสาม มาติดสองงวด ที่เราถูกกันเนาะ ผมถูกก็จะถูกสาม ถูกเจ็ดสาม แล้วเว้นไปสองรอบ แล้วก็ถูก สงสัยงวดนี้ต้องเล่นน้อยๆมั้งเนี่ย เนาะ เพราะว่ามันถูกตรงนี้ไป แล้วก็เว้นสอง แล้วก็ถูกอีกหนึ่งที แล้วถูกบนล่างทั้งคู่ด้วย ทั้งสองอันนะ แล้วตอนต้นปีก็มีถูกหนึ่งเก้า หนึ่งเก้ามาซ้ำหนึ่งเก้า โอ้ จะซ้ำเก้าสองไหมเนี่ย เห็นป่ะ เห็นป่ะ หนึ่งเก้ามาซ้ำหนึ่งเก้า ใช่ป่ะ เสร็จแล้วงวดต่อไปก็ต้องเป็น สี่หนึ่งหนึ่งเก้าสอง เอาเก้าสองลงมาซ้ำเหรอ ลองดูไหม อืม ลองดูไหมว่ามันจะเข้าหรือเปล่า แล้วก็ สี่ ถามว่าสี่มาไหม เมื่อกี้ไพ่ออกสี่หกใช่ป่ะ สี่หกผมให้ห้าหกเนาะ อืม สี่มาตั้งแต่ต้นปี สี่ยังไม่น่าออกว่ะ ไม่น่าออกว่ะ น่าจะออก น่าจะออกหกนะเนี่ย น่าจะออกหกนะ น่าจะมาหกนะ เพราะว่า ดูจาก ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หก น่าจะมาหก หกอยู่หน่วยสิบ อยู่ อยู่หลักสิบ หลักสิบ เออ อยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงเนี้ย เนาะ อ่ะ ขอให้โชคดีกันกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ